When was a night, now there's the light. I see now, I see all light in the sky. Now there's a dawn. I wasn't waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะนะครับผม โอเค รอบนี้เราก็จะมาอยู่กับ Sword Art Online The Series นะครับผม ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่น้องเขาขอมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็น part ที่หนึ่งเลยนะ ผมคิดว่าคงมีหลาย part พอสมควรนะ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะนะครับผม โอเค Sword Art Online The Series ในครั้งนี้จะเป็นการเอาทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Sword Art Online ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกม นิยาย มังงะ หรืออนิเมะนะครับผม โอเค แล้วก็จะเริ่มจาก Sword Art Online ต้นฉบับนะครับผมที่เรกิคาวาระสร้างขึ้นมา ซึ่งเป็นเล่มต้นฉบับเล่มแรกสุดเลยนั่นเองนะครับผม โอเค สร้างขึ้นมาในปี สองพันสอง ครับผม ปี สองพันสอง ในงานประกวดนิยายเกมครับผม อ่ะ งานประกวดนิยายเกมเดนเกกิของบริษัท ASCII Media Works จัดขึ้นนะครับผม โอเค สร้างขึ้นมานะครับผมในตอนนั้นเรกิคาวาระ แต่ว่ามีปัญหาครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับผม แต่ว่าทำให้ไม่ได้ส่งผลงานในปี สองพันสอง ในครั้งนั้นนะครับผม จนกระทั่งผ่านไป สองสาม ปีเลยได้สร้าง Accel World ขึ้นมาครับผม สร้าง Accel World ขึ้นมาแล้วก็ผ่านครับผม อ่า ผ่านของบริษัท ASCII Media Works แล้วคราวนี้เรกิคาวาระก็ได้ขอร้องครับผม บอกว่าผมมีผลงานเก่า อ่ะ ผลงานเก่าก็คือผลงาน Sword Art Online นั่นเองนะ ซึ่งก็คือต้นฉบับในปี สองพันสอง โอเค แล้วก็ได้ผ่านครับผม อ่ะ ผ่านจนกระทั่งเราได้เห็นในปี สองพันเก้า นั่นเอง อ่ะ ปี สองพันเก้า เราได้เห็น Sword Art Online ของบริษัท ASCII Media Works ใช่ไหมครับผม โอเค และระหว่างนั้นล่ะ อ่ะ ระหว่างนั้นก็คือในปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันเก้า ระหว่างนั้น เจ็ด ปี เรกิคาวาฮาระได้ทำผลงานอะไรอยู่ อันหนึ่งก็คือ Accel World ต้นฉบับนั่นเอง อันที่สองครับผม ก็คือเนื้อหาของ Sword Art Online ตอนต่อจาก Sword Art Online ต้นฉบับในปี สองพันสอง นั่นเอง อ่า เป็นตอนต่อนะครับผม โอเค ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยได้ใช้ชื่อว่า Sword Art Online Metalia Edition นั่นเองนะครับผม Sword Art Online Metalia Edition คืออะไรนะครับผม คือต้นฉบับของ Sword Art Online ที่เรกิคาวาฮาระสร้างขึ้นมาครับผม อ่า เป็นต้นฉบับเลยนั่นเองก่อนที่พวกเราจะเห็นกันในฉบับนิยายนะครับผม อ่า มีต้นฉบับชื่อว่า Metalia Edition นะครับผม โอเค ก็มีออกมาแล้วหลายเล่มนะ เดี๋ยวกี่เล่มเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม โอเค Sword Art Online Metalia Edition เนี่ยมาครั้งแรกตอนไหนนะครับผม อ่า มาครั้งแรกในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันเจ็ด ครับผม อ่า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรกิคาวาฮาระนะครับผม อ่า ได้เอาไปขายในงานคอมิเทียครั้งที่ แปดสิบสอง ครับผม อ่า แล้วตอนนั้นเนี่ยเรกิคาวาฮาระได้ใช้ชื่อว่าคุโนริฟูมิโอะครับผม อ่า ซึ่งก็เป็นนามปากกาในครั้งนั้นนะครับผม โอเค ก็เนื้อหาสาระของ Sword Art Online Metalia Edition นะครับผม โอเค เนื้อหาเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันกับฉบับสมบูรณ์ที่พวกเราเห็นกันอยู่บางส่วนนะครับผม โอเค โดยเนื้อหาเนี่ยจะแตกต่างกันจุดแรกเลยก็คือจำนวนคนครับผม อ่ะ จำนวนคนที่เข้าไปใน ไอ แคป คนที่เข้าไปใน iCap ในฉบับนิยายที่พวกเราเห็นกันตามปกติมีทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนถูกต้องไหมครับผมอ่ะแต่ว่าในต้นฉบับของเรกิคาวาฮาระมีทั้งหมด ห้าหมื่น คนด้วยกันครับผมอ่ะจำนวนคนเยอะกว่านะครับผมโอเคแล้วก็เนื้อหาอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันได้ชัดเจนที่สุดก็คือลายเส้นนักวาดครับผมอ่ะลายเส้นคนวาดในครั้งนี้ครับผมซึ่งก็คือต้นฉบับก่อนที่เลกิจะเข้าวงการครับผมเลกิวาดเองครับผมอ่ะเลกิคาวาฮาระได้วาดขึ้นมาเองนะครับผมโอเคลายเส้นอาจจะไม่สวยอะไรมากนักก็แหงเลกิก็เป็นนักเขียนไม่ใช่นักวาดแต่ก็วาดออกมาได้สวยอยู่พอสมควรนะยกเว้นหน้าตาตัวละครที่เอออาจจะแบบเฮ้ยแหวกแนวไม่เหมือนกับเออในฉบับปกติอ่าเพราะว่าฉบับปกติเป็นอีกคนเขียนหนึ่งครับผมอ่าซึ่งก็เป็นนักเขียนชื่อดังโอเคที่ชื่อว่าเอบิกนะครับผมอ่าเป็นนามปากกาของเขาเอบิกเป็นคนวาดให้นะครับผมอ่าแต่ว่าอันนี้คือต้นฉบับของเลกิเลกิวาดเองทั้งหมดครับผมอ่าลายเส้นนี่ส่วนตัวนะบอกว่าเท่กว่าเยอะเลยอ่ะเท่กว่าไอตัวคิริโตะที่เอบิกวาดเยอะเลยเท่นะแต่แบบว่าเออมันแบบเออมันสไตล์สายโบราณนิดนึงแต่มันเท่อะเออส่วนตัวพี่ชอบไอ้ลายเส้นแบบเก่าที่เลกิวาดเองมากกว่านะครับผมโอเคก็ผ่านได้นะครับผมโอเคโดยที่เขาได้สร้าง Material Edition ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการลองฟอร์มก่อนเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะได้เป็นนิยายแบบที่เราเห็นกันจนถึงปัจจุบันโอเคก็ถือว่า Accel World ทำให้เป็นจริงครับผมอ่ะ Accel World สร้างขึ้นมาก่อนโอเคผ่านก่อนผ่านของบริษัท ASCII Media Works ก่อนนั่นเองอ่ะแล้วคราวนี้ก็กองบรรณาธิการก็โอเคดูผลงานของ Sword Art Online ด้วยที่เลกิคาวาสร้างขึ้นมาเพราะเลกิแบบว่าเฮ้ยผมมีผลงานอีกผลงานหนึ่งนะคือ Sword Art Online ที่เป็นผลงานแรกที่ผมได้ทำนะอ่ะดูให้หน่อยอ่ะบรรณาธิการก็แบบว่าเฮ้ยโอเคว่ะ Sword Art Online งั้นก็อ่ะผ่านแล้วก็เอาผลงานของภาคอ่า Material Edition เนี่ยให้เขาดูแล้วก็ได้สร้างขึ้นมาเป็นภาคปกติที่พวกเราเห็นกันจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับผมโอเคต่อกันเลยนะครับผม Sword Art Online Material Edition เนี่ยจบหรือยังนะครับผมโอเคก็อาจจะเป็นคำถามได้นะครับผมโอเคยังไม่จบนะครับผมปัจจุบันยังไม่จบเลยนะครับผมโอเคก็จริงอยู่ว่าเลกิคาวาระเนี่ยได้สร้าง Sword Art Online ที่อยู่ใน ASCII Media Work หรือก็คือ Sword Art Online นิยายที่พวกเราเห็นกันจนถึงปัจจุบันแล้วแล้วคิดว่าเขาอาจจะทิ้งผลงานต้นฉบับอย่าง Material Edition แต่ยังไม่ทิ้งนะเขายังไม่ทิ้งเลยถือว่านับถือผลงานต้นฉบับจริงๆนะผลงานต้นฉบับของ Sword Art Online Material Edition นะครับผมยังมีจนถึงปัจจุบันครับผมอ่ะปัจจุบันมีแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง เล่มด้วยกันครับผมโอเคโดยที่เล่มล่าสุดก็คือเล่มที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเพิ่งขายไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด นี้เองนะครับผมโอเคแล้วเอ้าทำไมเลกิคาวาระถึงไม่เลิกทำไอ้ต้นฉบับนี่นะครับผมก็อ่ามีความเป็นไปได้เพราะว่ามันคือต้นฉบับอ่ามันคือต้นฉบับมันคือทั้งหมดของเลกิคาวาระก่อนที่จะได้เข้าวงการฉบับนิยายที่พวกเราเห็นกันใน ASCII Media Work อ่าเขาอาจจะนับถือต้นฉบับไว้ขึ้นหิ้งเลยก็ว่าได้นะเลกิแล้วอีกอย่างนะครับผมอ่ะอีกอย่างก็คือว่ามันคือโดจินชิต้นฉบับเขาเขียนเองเขาทำอะไรทุกอย่างเองมันคือผลงานของเขาอย่างแท้จริงทั้งหมดคือของเขาหมดไม่ต้องให้ใครมาวาดให้ไม่ต้องให้ใครมาผูกมัดอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือมันขึ้นในฉบับของนิยายอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องมีการเปลี่ยนเนื้อหา เปลี่ยนเนื้อหาให้กองบรรณาธิการชอบ เปลี่ยนเนื้อหาให้แฟนๆชอบ คือแบบมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเขา เออเขาก็เลยแบบว่า เอ้ย กูยังเขียนต้นฉบับอยู่ เพราะว่ากูอยากจะทำอะไรก็ได้เรื่องของกูอะไรเงี้ย เออ กูอยากให้คนนู้นไม่ตาย อยากให้คนนี้คืนชีพ อยากให้คนนี้เข้ามาในเกมนี้ อยากให้คนนี้ไปในเกมนู้น เขาทำได้หมด เป็นอิสระของเขา อ่า ถือว่าผลงานต้นฉบับเนี่ย ไอ้ Material Edition เนี่ย มีจิตวิญญาณของเลกิคามาระอย่างเต็มเปี่ยมเลยครับ เลกิจะทำยังไงก็ได้เรื่องของเขานะครับ โดยที่เล่มล่าสุดก็คือเล่มที่ ยี่สิบสอง เนี่ย อลิสไปโผล่ใน Alfheim Online เผ่าหูแมว อลิสโผล่ใน Alfheim Online เป็นเผ่าหูแมวนะครับผม อ่า ระบุมาแล้วแบบ อื้อหือ ไอ้ยะ แต่เสียดายอยู่ที่หนึ่งก็คือว่าไม่ใช่นักวาดนิยาย อ่า ไม่ใช่นักวาดนิยาย แต่เป็น อ่า เลกิวาดเอง อ่า เลกิวาดเอง รูปภาพอาจจะไม่สวยเท่ากับไอ้นักวาดนิยายนั่น อ่า นักวาดนิยายนั่นชื่ออะไรนะ เอ เอบิก ใช่ เอบิก เอบิก เป็นคนวาดสวย อ่ะ วาดสวยแต่แบบว่าก็วาดสวยยังไงเราก็ยังไม่เห็นอลิสในโหมดหูแมวอ่ะเนาะ <laughs> เออ แต่นี่คือเลกิเขาโชว์อลิสโหมดหูแมวอ่ะ จริงอยู่ว่าเลกิเขาวาดเองอาจจะไม่สวย แต่แบบแค่อลิสหูแมวก็ภูมิใจแล้วจริงๆ <laughs> ส่วนตัวเลยนะในจุดนี้ก็อย่างที่ว่านะว่าต้นฉบับเนี่ยเขาจะทำยังไงก็ได้ ไม่มีใครผูกมัดเขา เออ ไม่ได้มีบริษัทไหนมาจับเขาทำนู่นทำนี่ทำนั่น เขาจะทำอะไรของเขาก็ได้ เออ ไม่งั้นอลิสคงไม่มาในโหมดหูแมวหรอก <laughs> นะครับผม โอเค ก็ต้องฝากผลงานของเลกิคามาระซึ่งก็คือต้นฉบับของเขาไว้ด้วยนะ ก็ถือว่าผลงานของเลกิที่ว่าเป็นต้นฉบับเนี่ยอาจจะเป็นจิตวิญญาณของเขาทั้งหมดก็ว่าได้ เพราะว่าเขาทำอะไรของเขาก็ได้ทั้งนั้นน่ะ เขาอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นเขาทำได้หมดโดยที่ไม่ต้องสนใจใครทั้งสิ้น สนใจบรรณาธิการสั่งให้แก้บทเขาไม่ต้องสนใจใช่ไหมเออสนใจแบบแฟนๆอยากให้คนนู้นคนนี้คู่กับคนนู้นคนนี้ เลกิก็ไม่ต้องสนใจกูอยากให้คนนี้จับคู่กับคนนี้อ่ะเลกิทำได้หมดนะไม่มีใครมาผูกมัดเขานะครับผมก็ถือว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่เขายังเขียนต้นฉบับอยู่ก็เป็นไปได้ ดีไม่ดีต้นฉบับอาจจะจบช้ากว่าก็ได้นะ <laughs> เอออาจจะจบช้ากว่าในฉบับนิยายที่ไอ้ ASCII Media Work เอาไปก็เป็นไปได้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะไปเอาไอ้ต้นฉบับของ Material Edition เนี่ยไปหาที่ญี่ปุ่นเองแล้วกันนะไม่ได้มีขายที่ประเทศไทย เพราะมันเป็นแค่โดจินชิเออนะครับผม โอเค ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมโอเค รอบหน้าเราก็จะมาอยู่ที่ part สองของ Sword Art The Series จะเกี่ยวกับอะไรก็รอดูเอาแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ถือว่าอนิเมะ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้า ไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม